ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ เนรมิตบรรยากาศ เฉลิมฉลองคริสต์มาสและปีใหม่ 2569 พร้อมเปิด 4 จุดถ่ายภาพสุดพิเศษต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วโลก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ 2569 ด้วยการประดับตกแต่งพื้นที่ภายในอาคารผู้โดยสาร และอาคารเทียบเครื่องบิน ภายใต้คอนเซปต์ Glamour X Mas in Warm Red ถ่ายทอดกลิ่นอายแห่งความสุข ความอบอุ่น และความรื่นเริงในช่วงเทศกาลปลายปี ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ประดับตกแต่ง และจัดพื้นที่ถ่ายภาพพิเศษ รวม 4 จุด เพื่อสร้างประสบการณ์และความประทับใจ แก่ผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ภายในอาคารผู้โดยสารโดยการตกแต่งซุ้มคริสต์มาสในโทนสีแดงทอง เติมเต็มบรรยากาศแห่งการต้อนรับตั้งแต่โถงผู้โดยสารขาออก บริเวณประตูทางเข้าออก 2 4 6 8 และ 10 ชั้น 4 อาคารผู้โดยสารจุดถ่ายภาพภายในอาคารเทียบเครื่องบิน D ชั้น 4 ฝั่งทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ออกแบบเป็นฉากคริสต์มาสมาร์เก็ตเพื่อให้ผู้โดยสารได้เก็บภาพความประทับใจระหว่างรอขึ้นเครื่อง และบริเวณสายพานรับกระเป๋าหมายเลข 11 12 ชั้น 2 โถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ จัดเป็นธีมหมู่บ้านซานตาคลอส Winter Village เพื่อมอบความรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทย ทุกจุดถ่ายภาพเปิดให้ผู้โดยสารเยี่ยมชม และร่วมบันทึกช่วงเวลาแห่งความสุขได้ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2569 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มุ่งมั่นยกระดับมาตรฐาน การให้บริการภายใต้แนวคิด World Class Hospitality เพื่อส่งมอบประสบการณ์การเดินทางที่อบอุ่น และน่าประทับใจตอกย้ำภาพลักษณ์การเป็นประตูสู่ประเทศไทย ทำหน้าที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก